สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Wat Modern Bike นะครับ อยู่กับผมนะครับ ช่างวัดนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เรามีเคสนี้นะครับ เป็น ฝาคาร์บอนนะครับ ที่ ส่งมาให้ทำนะครับ ทีมงานยันหว่างนะครับ แล้วก็ ส่งมาให้ทำว่าจะฟื้นฟูได้ไหมนะครับ นี่ครับ ดูงานก่อนนะครับว่าพื้นสภาพผิว ของเนื้องานจะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวเราจะมาฟื้นฟูกันนะครับ มาขัดมาทำมาแต่งมาพ่นกันนะครับว่า จะออกมาเป็นยังไงจะออกมาในลักษณะไหนนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมเก็บรายละเอียดไว้ก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเรามา ทำกันดูนะครับว่า มันจะออกมาเป็นลักษณะไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบังโกลนะครับที่ตากไว้แล้วก็มีของงานชิ้นงานอีกนะครับ แล้วเดี๋ยว เราก็ มาดูกันนะครับ เดี๋ยวเอายังไงต่อ ฮิฮ่าฮ่า นี่เดี๋ยวเราผมพามาดู ชิ้นงานของตัวรถนะครับ ที่เมื่อวานนี้เราทำไป อันนี้ก็จะเป็นเขียวมุกทองนะครับ แล้วก็นี่ครับมีลายด้วยนะครับ นะฮะ เขียวมุกทอง <coughs> นี่ก็จะขึ้นอยู่กับ R3 นะครับนี่ฮะ ที่เราทำเสร็จไปบางส่วนแล้วตัวถังตัวสี ก็จะเงาประมาณนี้นะครับ ก็จะมีลาย อันนี้ครับ จะเป็นลายเขาเรียก จะเป็นลาวาก็ได้นะครับ อันนี้เป็นแดงลาวานะครับ จะเป็นดอกคล้ายๆดอกกุหลาบก็มีนะครับ แล้วก็จะเป็น ยับยับยุยี่แบบนี้ก็มีนะครับ คือเป็นสีคล้ายๆ limited ครับ เขียวมุกทองนะครับ อันนี้ เดี๋ยวมีงานตัวไหนมา เดี๋ยวเราเอามาให้ ดูกันอีกนะครับ ฝากติดตามร้านฝากติดตามเพจร้านด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูชิ้นงานนี้นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ